สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการสร้างการ transform นะคะ transform ก็คือการดัดแปลงรูปร่างรูปทรงของวัตถุให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่ารูปแบบของ transform เนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบนะคะเดี๋ยวจะมายกตัวอย่างกันเลยทีละแบบ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เลือกที่ layer ที่เราต้องการที่จะ transform นะคะ ก็คือการเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ edit นะคะ แล้วก็มาที่ transform นะคะ ตรงนี้ค่ะมันก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ มาเริ่มแนะนำกันทีละตัวนะคะ ก็คือ scale เราจิ้มไปที่ scale นะคะ scale ก็คือการปรับเล็กใหญ่นะคะ แล้วก็อันที่2นะคะ จะเป็น rotate นะคะ rotate ก็จะเป็นการหมุนนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาตีลังกาก็ได้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น skew นะคะเหมาะกับพวกเอาไปวางกับตึกที่เป็นแนวเฉียงๆนะคะ แล้วก็สมมติว่าเราจะเอาไปวางตรงนี้นะคะ ก็อาจจะแบบ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือในส่วนของสกิลนะคะ อีกอันนึงนะคะจะเป็น distort นะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวที่แล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยการปรับตรงจุดจะอิสระกว่านะคะ มันจะไม่ได้ล็อกตรงๆเหมือนอันที่แล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งคือ perspective นะคะ ก็คือจะคล้ายๆกันแต่อันนี้คือถ้าเราปรับตรงด้านบนนะคะ มันก็จะปรับให้เป็นแนว perspective นะคะ จะเอียงก็ได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น wrap wrap ตัวนี้คือพอเราเลือกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นเส้นตารางแบบนี้นะคะ สามารถปรับ เป็นรูปทรงอิสระได้นะคะ เหมาะกับการไปวางกับวัตถุโค้งๆนะคะ สามารถดัดได้นะคะ มันปรับได้อิสระตามที่ต้องการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะคะ สามารถดัดได้ ดัดให้มันโค้งยังไงก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ ตรงจุดตารางตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะ เรามีคีย์ลัดก็คือกด Ctrl บวก T นะคะ Ctrl ค้างแล้วก็ T มันก็จะเกิดเส้น transform ขึ้นมานะคะ ซึ่งเราสามารถปรับเล็กปรับใหญ่ได้นะคะ แล้วก็สามารถหมุนได้ แล้วก็ถ้าเรากด Ctrl ค้างนะคะ มันก็จะกลายเป็นลูกศรสีขาวตรงนี้นะคะ เราสามารถจิ้มตรงมุมนะคะ แล้วก็สามารถดัดได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเลือกเมนูที่เราแนะนำไปข้างต้นนะคะ อันนี้คือกด Ctrl ค้างนะคะ มันจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเราไม่กด Ctrl เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า เป็นสเกล เล็กใหญ่ปกตินะคะ แล้วก็เป็นหมุนนะคะ แต่ถ้ากด Ctrl ตรงมุมนะคะ มันก็จะทำหน้าที่เหมือน Perspective นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรง Ctrl T เนี่ย สามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นตัว Wrap นะคะ ที่เป็นบิดตามรูปทรงอิสระนะคะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างตอน Wrap นะคะเรามีรูปตัวอย่าง สมมุติว่าเราต้องการตรงนี้นะคะ ไปวางกับขวดนะคะ ให้ดูเหมือนเป็นฉลากยา เราก็แค่ปรับตรงนี้นะคะ กด Ctrl T สามารถปรับเล็กปรับใหญ่ได้นะ เราอาจจะต้องปรับให้มันพอดี ให้มันพอดีกับตัววัตถุที่เราต้องการก่อนนะคะ วิธีการออกนะคะ ก็คือเรากด Enter เข้าไปปุ๊บ ตรง Transform ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็มาที่ Edit เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่ Transform แล้วก็ Wrap อันนี้ไม่มีปุ่มลัดนะคะ เราต้องเข้ามาที่ Edit Transform แล้วก็ Wrap นะคะ ให้มันโค้งตามขวดนะคะ กด Enter นะคะ เพื่อเอา Transform ออกนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้มันก็จะโค้งตามรูปทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเครื่องมือ Transform ในโปรแกรม Photoshop นะคะ อย่าลืม Subscribe กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ